ฮัลโหล สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับ ช่องแชทกันดีกว่า บางคนก็อาจจะรู้แล้ว บางคนก็ อาจจะยังไม่รู้ ว่าช่องแชทนั้น เราสามารถขยับขยายได้ บางคนอาจจะรู้แล้ว อย่างถ้าดั้งเดิมมานี่ รู้สึกว่า จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม หรือเปล่า หมดตัวกันหมดแล้ว รู้สึกว่าน่าจะประมาณนี้ ช่องแชทดั้งเดิมนะ อย่างถ้าสมมติว่าอันไหนที่มันไม่จำเป็นสำหรับเราอ่ะ หรือเราคิดว่ามันรกหน้าจอเนี่ยมันรกมาก เราก็สามารถว่า ย่อได้ขยับได้ อย่างนี้ระบบนี้เราอาจจะ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้วก็ อาจจะ ย่อมานิดนึง อย่างนี้ ขยับขยายได้ไปไหนของมันก็ได้เรื่องของมัน แล้วแต่เรา อันนี้ก็จะไว้นี่ละกันขวามือ ส่วนมาตรงนี้ มันจะมีคำว่าหมวดทั่วไป ขยาย1ขยาย2ขยาย3แล้วก็ขยาย4ทีนี้ ทั่วไปนี่คือจะเห็นหมด ไม่ว่าจะเป็นการแชทปกติสีขาวเนี่ยที่คุยกัน หรือจะเป็น พิมพ์กันในกิล พิมพ์กิลก็เห็นเหมือนกัน หรือจะเป็นกระซิบอะไรเงี้ย ก็เห็นหมด
Forget it.
ทีนี้ พอมาขยาย1ปุ๊บ มันจะเห็นเฉพาะแต่ว่า
Forget it.
คนที่กระซิบมาเท่านั้น มันก็จะเห็นเฉพาะคนที่กระซิบมา ส่วนช่อง2นั่นก็จะเป็นพวก กิลกับปาร์ตี้ ขยาย3ไม่มี ขยาย4ก็ไม่มี แต่เราจะมาเพิ่มเติมตรงนี้กันว่าที่มาแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหม หรือว่าอะไรยังไง นี่เดี๋ยวจะมาปรับเปลี่ยนให้ โดยการคลิกเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้ เรามาดู การตั้งค่ากัน หน้าต่างสนทนาพื้นฐาน ช่างแม่งปล่อยมันอันนั้นอะ ไว้เป็นพนักอย่าไปยุ่งมัน ขยายหน้าตาสนทนาหนึ่งก็คือช่องนี้เนี่ย ขยายหน้าตาสนทนานี่ช่องนี้ เราก็ดูว่า ถ้าอันนี้ติ๊กถูกก็คือเรานำไปใช้ นี่สามารถปิดได้เปิดปิดได้ แต่เราเปิดไว้หมดอะดีแล้ว นี่พื้นฐานก็คือเราติ๊กหมด คือเห็นหมดอ่ะ มันจะมีคำว่าทั่วไป channel เมืองกิลปาร์ตี้กระซิบแลกเปลี่ยนเห็นหมด ต่อมาขยายหนึ่งซึ่ง เราติ๊กไว้ว่ากระซิบ ก็คือพอเราเมื่อกดขยายหนึ่งปุ๊บ จะมีคนที่กระซิบ อย่างเดียว ที่เราจะพอมากดขยายหนึ่งปุ๊บมันจะเห็นแบบว่า คนกระซิบอย่างเดียว ต่อมาขยายสอง ที่เราติ๊กไว้ มันคือปาร์ตี้กับกิล ซึ่งมันก็เห็นเฉพาะแค่แบบว่ากิลอันนี้ไม่มีปาร์ตี้ก็เลยไม่มี ปัญหานี่แหละ3และ4ซึ่งเรามานั่นกัน ทีนี้อะไรที่มันขาดเหลือมั่งของ3ไอของช่องแชท อันนี้แล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมผมจะตั้งเป็นว่า channel เมือง แล้วก็แลกเปลี่ยน เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์คืออะไร แล้วก็ตกลงใช้ แป๊บนึง ขยาย3ขึ้นแล้ว สังเกตว่า ขยาย3นั้นจะเห็นเฉพาะแค่ใน อันนี้ channel ก็จะเห็นแค่เฉพาะ channel ทางอื่นเราไม่เห็นกระซิบไม่เห็นปาร์ตี้กิลไม่เห็น แต่ channel นี่เราเห็น เมืองเราลองเมืองดู เมืองโอเคได้ ก็เห็น ค้าขาย ก็เดี๋ยวต้องรอ มันพิมพ์ต่อเนื่องไม่ได้ก็เห็นแล้วเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยคือเมืองค้าขาย ทีนี้ ขยาย4ซึ่งมันไม่มีว่างเอามาเปลี่ยนใหม่ก็คือ ขยาย4เราเอาคำว่าทั่วไปอย่างเดียว แล้วก็มาตกลงใช้กัน มาดูความเปลี่ยนแปลง เฮ้ยพวกมึงคุยกันดิ คุยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ไม่มีใครคุยเลย มาละ มันก็จะเห็นเฉพาะแค่สนทนาแบบว่า สีขาวอะคือปกติแบบที่มันขึ้นบนหัวเราอะบนกระบาลเรานี่แหละ ว่า พิมพ์อะไรฮะ ก็ได้หมด ก็จะเห็นแค่อย่างนี้ ใช่ไหมก็จะเห็นแค่ตรงนี้ ต่อมา หายไปไหนกันใครหายกูก็อยู่นี่แหละ ต่อมาระบบ หน้าต่างสนทนาอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ตั้งค่าระบบซ่อนอัตโนมัติก็คือในเมื่อถ้าเราไม่ได้พิมพ์นานๆหรือว่าอะไร มันจะจางค่อยๆจาง และหายไปเลย ส่วน ฟังก์ชันนี้คือล็อกหน้าต่าง เอาหน้าต่างสนทนา เมื่อกี้สังเกตว่าก่อนหน้าที่เริ่มสคริปต์นี้ก็คือ เราสามารถไป เอาระบบนั้นไปไหนก็ได้ นี่แต่ตอนนี้เรากดล็อกปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ไปเว้ยไอ้ มันไม่ไปเว้ยเอ้ยมันไม่ไปเว้ยมันล็อกแล้ว ก็คือเรากดล็อก ไม่ใช่แค่นั้นเดียวทุกที่ทุกส่วน มัน เฮ้ยมันไม่ไปละ ใครมาคืออะไรวะ นั่นแหละมันจะล็อกละ เราก็ไม่สามารถนั่นแหละแต่เมื่อเราปลดล็อกออกปุ๊บ ก็ ขยับได้ ยืดหดขยายย่อส่วนได้หมดอะเนี้ย ไว้กว้างความยาวสูงได้หมด มาร้องเพลงอะไรวะ มีความสุขอะไรเงี้ย ต่อมา อันนี้บางคนนี่ ข้อความแจ้งเตือน สำหรับ ไอ้นี่ สังเกต <laughs> สังเกตไหมว่า ใครกระซิบมาหรืออะไรมา มันจะดัง มันจะดัง มันจะดังติ้งดังติ้งอะไรนี่แหละ ถ้าเรา ติ๊กออกอ่ะ มันก็จะแบบว่าไม่ดังแต่ถ้าเราติ๊กถูก ก็ ติ๊กมัน อะไรนะ ติ๊กได้ละ สมมติว่าติ๊กแม่งทุกอย่างเลย เดี๋ยวตกลงนำไปใช้กัน คุยในกิลดิ ดังแล้ว ดังแล้ว เซเว่นเข้าแล้วทีเนี้ยมึง ใครว่างๆวะยืมตัวเข้าเต้หน่อยดิ เนี่ย เชิญเข้าปาร์ตี้อยู่ในปาร์ตี้คลิปแล้ว อันนี้ก็ได้ เชิญปาร์ตี้ ตอบด้วย แล้วเราคุยปาร์ตี้ดู ปาร์ตี้ ดังเหมือนกัน มันจะดังหมดอะอยู่ที่ ถ้าเขาตอบมาก็น่าจะดังอะ จะตอบ กับกูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ตอบด้วย บอก เปล่า พาไปดัง โอเคก็ประมาณนี้ แต่นี่คือ ปิด ไว้ รำคาญสั้นๆเลย ที่เราคุยในปาร์ตี้แต่ก็ดังใช่ไหม เราคุยในกิลก็ดังตอนนี้ก็ คุยปั๊บ เงียบไม่มีตี้ดิงตี้ดิงละ โอเค ต่อมาเพิ่มเติมให้ อีกนิดนึง ตรงนี้ เมื่อเราสามารถขยับติ๊กคำว่าขยับออก เราก็สามารถ ตีออกมาได้อย่างเช่น เราตี แยกศอกออกมาเราก็จัดเรียงปั๊บ อันนี้บอกโอ้ยพอตีออกมานี่บังเลย เราก็ย่อครับย่อย่อครับ ย่อ ดูรูปเรียงมันสวยงามย่อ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 เป็นไงสวยงามไม่บังชื่อ นะสวยงาม นี่ก็ยังสงสัยว่าดังอะไรเดี๋ยวเขารู้ เห็นไหมก็ ขยายแยกย่อยออกมา ทีนี้ไม่ว่าใครจะคุยทางไหน หรือว่า ทางกิวอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถมองเห็นได้ สมมุติช่องแชทนี้สมมติว่า มันหมุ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 น มันเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ แต่ว่า เนี่ยเราก็ยังสามารถมองเห็นอยู่ ถ้าอย่างในกรณีที่แบบว่า อันนี้ก็เอาไปใช้กันบ่อยนะ ก็คือในกรณีที่ เรา PP อาจจะในโหมด Deathmatch แล้วก็คุยด่ากัน เสร็จปั๊บ เราก็เอ้ย copy ชื่อมันไม่ทันว่ะ ว่าจะแจ้งแบน GM copy ชื่อมันไม่ทัน แต่ถ้าเราตั้งค่าแบบนี้ปุ๊บ หมดปัญหาเลย เรามาดู ขยายสิ สมมติ นี่เทพเจ้า ล้านตันสมมติเป็นคนด่าแต่ไม่ด่านะคนนี้เขาดี จำชื่อได้ ศึกน่าจะเล่นคอนนะ สมมติเทพเจ้าล้านตานี่เอียน สมมติด่า ก็กดคลิกขวาครับผม Copy name ครับ ทีนี้ เราจะแจ้ง GM ปั๊บก็กด Ctrl V ปุ๊บชื่อเขามาพันนี้ละ หมดปัญหาเลยเรื่องแบบว่าเฮ้ยชื่อเขามัน TM อะไรเนี่ยเอ้ยกูพิมพ์ไม่ได้ว่ะคีย์บอร์ดกูไม่มีให้พิมพ์ Copy ตัวนี้จบครับ เปิดหน้าเฟซเปิด อะไรเงี้ย Ctrl V ทีนี้จบครับหลักฐาน ดิ้นไม่ได้แน่ทีนี้ก็ เราก็ นี่ แล้วก็ถ่ายรูปให้ GM ขยายไม่ให้เต็มจอเลยนี่ถ่ายไปครับสนทนา เขาด่าอะไรมั่งตั้งแต่ต้นยันจบ แต่นี่เขาไม่ด่านะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ คนนี้ดีคนนี้ดี ก็ สึกก็ประมาณนี้นะน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ตรงนี้ก็น่าจะรู้กันนะทั่วไปก็คือทั่วไปปาร์ตี้คุยเฉพาะปาร์ตี้กิวก็คือในกิว channel เมืองค้าขายกระซิบก็น่าจะรู้กันหมดกระซิบแล้ว ที่ขวาก็กระซิบได้เจอใครก็กระซิบได้ นี่ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง สำหรับ ช่องแชท ก็สามารถเอากลับมาได้ดึงกลับดึงยืดได้ ไปได้หมดอะตีเซอร์ไปได้ เอาไปให้กูดิ นี่มันไม่ไปให้กูวะ ไปละ ไปอยู่ข้างบนนี้อีก มึงไปฟิวชั่นกันทำไมวะลงมาเนี่ย พอแล้วเดี๋ยวจะเละเทะ ก็ประมาณนี้แหละ ลงตัวละ ถ้าอย่างเช่นเรา วันนี้เราว่างๆเรามาดูของว่าเขาขายอะไรกันบ้างวะ ขยาย3เลย ไอ้นี้ไอ้พวกช่องแชท เนี่ยคนในกิลแชทมาหรืออะไรมาเนี่ย นะ มันไม่ลกหน้าจอนี้ละมันไปลกข้างบนละ เราก็เห็นชัดเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรโบเกียนล็อกวะ อะไรเนี่ย 12M เนี่ยเราก็เห็นเลยว่าเขาขายเขารับเขาอะไรเงี้ย ยังดูก็ขยาย4เงี้ยเราก็เห็นเฉพาะแค่นั้น สมมุติเราอยากจะดูว่าคนที่กระซิบมาคุยอะไรกับเรามั่ง คือถ้าเปิด ทั่วไปเงี้ย บางทีกระซิบเงี้ย เรากำลังจะตอบเลย ปั๊บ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 ไอ้เหี้ยมันวิ่งไวเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันคุยว่าไงวะตอบไม่ทัน แต่ทีนี้ถ้าเรามาแบบนี้ปุ๊บ นี่ เห็นไหมเขากระซิบมาเขาบอกว่าเดี๋ยวมา เนี่ย ก็ยังอยู่เขายังบอกล่าสุดว่าเดี๋ยวมา ก็คือยังอยู่ ไปกินข้าวกลับมามันก็ยังอยู่ มันไม่หายไปไหนแต่ถ้าทั่วไปกระซิบปุ๊บเนี่ยขึ้นไปข้างบนละ แบบมันจะหายละ ทีนี้ พอเรานับปุ๊บเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเทียบหายไปแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอุ้ยมันหายไปแกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันละ แต่ถ้าขยายหนึ่งปั๊บ กดชื่อปั๊บ ครับอ้าวครูพิมพ์ผิด ครับจบ ไม่ต้อง มานั่งหมุนเมาส์แข่ง ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง ถือว่า คนน้อย มันก็เลยไม่ค่อยต่างถ้าเป็นช่วง คนเล่นเยอะๆช่วงเย็นๆน่ะ โอ้ ไม่ทันละ อย่างขยายนี่ก็เป็นงาน เฮ้ยเมื่อกี้มัน ขายของถูกนี่ว่าเฮ้ยชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะ ไม่ทันแต่ถ้ามาแบบเนี้ย ทันแน่เนี่ยโอ้โห กว่าจะหมุน เนี่ยกดที่นิ่งทันเลย ปั๊บ อันนี้กดเล้งสู้กันมันปั๊มกดคลิกปั๊บ ทัน แต่มาทั่วไปปั๊บ มาอย่างวะ เนี่ยพอจะนั่นอ่ะไม่ทันละทั้งกิวทั้งกระซิบทั้งอะไร ไอ้นี่คิดว่าผู้ชาย มัน มึงจะหม้อหรือไง หรือมึงจะจีบ ชิบหายมึงจะจีบกูซะละ ไอ้ห่าอยู่ยากในโลกนี้ ก็ประมาณนี้คงไม่มีอะไรละเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะ อธิบาย สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ ลองเอาไป เผื่อแบบว่า นั่นดู ไปได้หมดอ่ะ ขยาย3ก็ไปได้ระบบยังย้ายมานี่ยังได้เลยโตเลยเนี่ยระบบ ย้ายมานี่ฮะ เนี่ยนะ ย้ายรวมกันได้ ไม่รวม ลกนี่ก็ลกแล้ว ก็ก่อนจบสคริปต์ก็ขออภัยกับคำหยาบด้วย ก็คงจะ มันก็ไม่หยาบอะนะก็คนเล่นเกมก็ใช้กันทั่วไปอยู่แล้ว ก็แต่ถ้าใครถ้าไม่ชอบยังไงก็ ขอโทษไว้ณที่นี้ก็แล้วกันสำหรับ ใครที่ฟังคำหยาบแล้วรู้สึกสะดุ้งเนี้ย คนเรามันไม่เหมือนกัน ไปก่อน บ๊ายบาย